ผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านนะครับ ที่สงสัยว่าการใส่ปุ๋ยทางใบเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับเกษตรตามฝันก็จะมาทำการทดลองครับว่าพืชสามารถที่จะดูดซึมปุ๋ยต่างๆ ทางใบได้หรือไม่อย่างไรนะครับ โดยผมจะใช้สีผสมอาหารสีแดงนะครับ เป็นตัวแทนของปุ๋ยนะครับที่ฉีดพ่นทางใบ โดยการละลายน้ำนะครับ จากนั้นก็จะเอาใบของต้นกระสังครับมาทำการจุ่มลงไปนะครับ จะไม่ให้โดนส่วนที่เป็นรากนะครับ เพื่อจะสังเกตดูว่า สีผสมอาหารสามารถที่จะซึมผ่านใบแล้วก็ลำเลียงไปยังลำต้นของต้นกระสังได้หรือไม่นะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับปุ๋ย หรือว่าสีผสมอาหารนะครับก็ได้ซึมผ่านใบ ลงไปยังลำต้นของต้นกระสังนะครับ ซึ่งสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่านะครับ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ พืชสามารถที่จะรับปุ๋ยนั้นได้นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับผม ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็มีตัวเปรียบเทียบนะครับ การใช้ต้นกระสังให้ดูดซึมสีผสมอาหารทางรากนะครับ เขาก็สามารถที่จะดูดซึมขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สามวันนะครับ เราค่อยมาดูผลนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ผ่านไปสามวันนะครับ ปรากฏว่า ต้นกระสังที่ดูดสีผสมอาหารทางรากนะครับ มีการดูดซึมสีผสมอาหารที่ดีมากเลยนะครับผม ในขณะที่ตัวที่เป็น ดูดซึมทางใบนะครับ ยังอยู่เช่นเดิมครับ สิ่งนี้แสดงเห็นว่านะครับผม พืชจะดูดซึมปุ๋ยทางใบได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าการดูดซึมปุ๋ยนะครับ ก็จะไม่เทียบเท่ากับการดูดซึมปุ๋ยทางรากนะครับ เพราะฉะนั้นทางใบจึงเป็นส่วนเสริมดีกว่านะครับผม